จริงๆก็อยากจะลงประกวดมิสขี้เมาแต่ว่าพี่เอ็มเขาแบบเขาเขาบอกจะปัดหนูตุ๊บอ่ะหนูก็เลยแบบว่าถ้าหนูตุ๊บทุกคนต้องมาช่วยแบบลงดราม่าที่เขานะ <laughs> Top หกจะมาตุ๊บที่มิสขี้เมาได้ยังไง
ประกวดอะไรหรือเปล่าคะเพราะว่า
เออเห็นว่าจะ
จริง
เห็นจะมี
มีเสียงลือ
ๆใช
ประกวด
เสียงเล่าอ้างมา
่ก็จริงๆก็อยากจะลงประกวดมิสขี้เมาแต่ว่าเจ้าของเวทีเขาบอกว่าหนูยังมาตรฐานยังไม่สู้รุ่นพี่ไม่ได
เลเวล
ทำไม
้
ไม่เลเวลไม่ถึงเหรอ
อ่ะ
ใช่ยังยังเอื้อมไม่ถึงแบบมันกระดูกมันคนละเบอร์กัน
อ่า
แล้วก็เลยแบบว่าเออหนูก็คงต้องฝึกอีกเยอะเพราะว่าพี่ปิงลี่แล้วก็พี่แบบเมยะพี่กะทิอะไรเงี้ยเขาทำค่อนข้างดีพอสมควร
เขาตัวท็อปเลยนะ
เขาตัวท็อปหนูก็เลยต้องแบบแทรกซึมไปอยู่กับเขาตอนเนี้ยเพื่อที่จะได้แบบวิชาจากเขาเออหนูก็เลยรู้สึกว่าเออมันน่าจะได้อีกทางหนึ่งที่ทำให้เราได้เป็นมิสขี้เมา
ฝึกวิชา
แต่แต่ใจเราอยากประกวดไหมคะ
อะไรอะไร
จริงๆก็ถ้าสนุกถ้าตอนนั้นไม่ได้ทำอะไรก็อยากประกวดอยู่เหมือนกันนะอะไรถ้าไม่ได้ยุ่งมาก
มันดูสนุกเนาะ
แต่ว่าพี่เอ็มเขาแบบเขาเขาบอกจะปัดหนูตุ๊บอ่ะหนูก็เลยแบบว่าถ้าหนูตุ๊บทุกคนต้องมาช่วยแบบลงดราม่าที่เขานะ <laughs> Top หกจะมาตุ๊บที่มิสขี้เมาได้ยังไง
เออนี่แน่เป็นไงล่ะ
แล้วแล้ว
สารสารถึงพี่เอ็ม top หกห้ามตุ๊บค่ะ
แล้วแล้วเราต้องเพิ่มตรงไหนหรือว่ามีอะไรที่เรายังสู้เขาไม่ได้คะ
จริงๆอ่ะพี่เอ็มบอกว่าต้องต้องเอามาตรฐานของพี่ปิงลี่เป็นหลักค่ะก็คือ ไหล่เอวโพกต้องเป็นแบบพีระมิดคว่ำอะไรเนบิวด้า <laughs> นั่นแหละเราก็เลยต้องแบบเออหรือว่าหนูต้องแบบฝึกให้ตรงนี้มันรีบกว่าเดิม <laughs> ไปเรื่อยไปเปื่อย
แต่ก็อาจจะมีสิทธิ์ได้เห็น
ก็ก็รอดูค่ะถ้าสมมติตอนนั้นไม่ได้ทำอะไรก็ก็น่าสนุกดี <laughs> กวาดมงกวาดมง
เออ
แต่ก็คิดถึงการประกวดอยู่ใช่ไหมคะนางงาม
โอ้จริงๆอ่ะคือไม่ได้ตัดสินใจที่จะประกวดอะไรแล้วตอนนั้นนะคะก็เพราะว่ารู้สึกว่าอยากทำงานเพราะตอนนี้ก็มีภาระนี่หน้าที่เยอะแยะค่ะต้องแบบดูแลน้องด้วยต้องอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออเราทำงาน เก็บเงินตรงนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็รอลุ้นต่อไปกับมิสขี้เมาเนาะ
ใช่ก็ต้องรอลุ้นว่าจะมีเวทีไหนต่อไปเออ <laughs> อายุยังไม่เกิน
น้ำตาลขอถามเรื่องที่ก่อนหน้านี้ออกมาโต้เอ่อนำเอ่อเพชรเนาะเพชรปากปลาร้ามีดราม่ากันอยู่ช่วงนึงเลยเขาบอกว่ามวยถูกคู่
<laughs> อ๋อค่ะ ค่ะ คือตอนเนี้ยหนูอ่ะได้ประกาศบอกแฟนคลับไปทุกคนแล้วว่าแบบไม่ต้องถามถึงเขาหรือว่าไม่ต้องพูดถึงเขาเพราะว่าคือมันยิ่งพูดมันจะยิ่งต่อยาวไปเรื่อยๆแหละค่ะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะพูดอะไรต่อไปก็ปล่อยให้เขาแบบพูดของเขาไปคนเดียวไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราเองก็คือ คือเราเราไม่อยากให้ให้ให้ไปโฟกัสตรงนั้นมากมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต่างคนต่างใช้ชีวิตดีกว่าเหนื่อย มันมันเหนื่อยมันเหนื่อยที่จะตอบมันเหนื่อยที่จะอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็ถ้าเขาจะทำอะไรก็ปล่อยเขาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอย่าล้ำเส้นมากพออืม
แต่ไม่มีโอกาสได้ปะหน้ากันเจอหน้ากัน
คงไม่มีโอกาสค่ะ
แต่ถ้ามันมีล่ะคะถ้ามันมีโอกาสได้เจอกัน
ก็เรื่องของเขา
เราก็เลือกที่จะ
ก็เชิดไม่คุย ทำไมเราต้องคุยอ่ะเราไม่ได้เป็นญาติกัน
เห็นไหมล่ะ
เราไม่ได้ให้เงินกัน
เออ
ถ้าให้เงินเราค่อยคุย เดี๋ยวเจอที่ชั้นศาลอีกแล้วเหรอ <laughs> ตังเคยบอกไปแล้วว่าการ cover ยู ไอ ยู อะค่ะ มันคือการที่ชื่นชอบในตัวนางงามจริงๆ แล้วก็เหมือนเอาตัวนางงามเนี่ยเป็น inspire ในการดำเนินชีวิตหรือว่าแบบการสร้างสรรค์อะไรของเขาในชีวิตของเขาอะไรเงี้ย แต่ว่าอันนี้ตารู้สึกว่ามันผิด way ไปนิดนึงเพื่อที่จะแบบเอาเวทีนี้มาเป็นการขอโทษอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าคนเราถ้าจะขอโทษอ่ะมันขอโทษไปตั้งแต่ เจ็ดแปด ปีที่แล้วแล้ว เพราะว่าตอนนี้มันก็ระยะเวลามานานมากแล้วค่ะ ก็ ไม่รู้ว่าที่เขาทำเนี่ยคือทำออกมาจากใจจริงๆไหม แต่ถ้าทำออกมาจากใจจริงก็ก็ขอบคุณมากๆที่ที่ทำให้เอ่อมาเป็น cover เป็นเป็นตัวตาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ตามนั้น